สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่ช่องลุงต่ายน้าหรรม Channel ครับผม
เย่เย่
แล้ววันนี้ครับพี่น้องครับเฮามีกระเพราถาด นะครับ
กะเพราถาด ผัดกะเพราถาดที่ผัดในช่องของคุณบุญเติมนั่นแหละ เมื่อกี้นะ
เรามาต่อช่องนี้
ใช่มาต่อที่ช่องเรา
เราทำงานกันเป็นขบวนการครับ
เป็นทีมเป็นทีม
ใช่ทำกระบวนการ
เป็นทีมขอโทษ
เขียนเลยไหม
แล้วก็มีน้องออยวันนี้มา
น้องออยครับ
ร่วมด้วยช่วยกิน
ออยลี่ศรีธัญญาครับ
เออ
เดี๋ยวผมส
รับับท
บไข่ดาวก่อนเลยมา โอ้ลองก่อนลองก่อน
ออยเขานี่นะ
รสชาติพี่น้องเลย บ่ได้หากินง่ายๆเด้ ถ้าบ่สั่งเอา
เป็นไงบ้างลุงต่าย
ได้อยู่นะออยนะ เติมนะ
โคตรแซ่บ
แต่
ได้อยู่ได้อยู่
คนทำแซ่บกว่านะหำไง
บ่
นะ นะหำอย่างนี้ไงใจคอไม่ดีเลย มึงอย่าเพิ่งพูดเนี่ยกูกำลังหิว
โคตรแซ่บคุณเติมแซ่บไหม
ผมแซ่บกว่า
อร่อยไหม
เนี่ยต้องนั่งท่านี้
ก้มหัวหน่อยนั่นแหละ
ขออภัยด้วยครับถ้าทวดลวด
ก้มอีก นั่นแหละถูกต้อง พอยเคลิบเข้ามาอีก
เป็นแต่ได้กินยากเนาะ
นั่นแหละ
แล้วเอาไข่มาเราเรียงตรงนี้เลย เมนูหากินยากครับพี่น้องครับ
เพราะว่า
เพราะว่ามันต้องสั่งเอา
หมูแพง อืม
หมูจาก ป่าอเมซอน
หมูอะไรแล้วตัวผู้ตัวเมียที่ล่ามันเนี่ย
รู้สึกมันจะเป็นตัวผู้นะมันมีดุ้น แล้วก็ รู้สึกว่ามันมีกระแสไฟฟ้าวนอยู่ในสายเลือดแล้วก็ในลายเนื้อของหมู
มันหมูหรือปลาไหลไฟฟ้า
นะครับ มันกินปลาไหลไฟฟ้าเข้าไป
อ๋อ
โอ้มันกินเข้าไปได้ไงวะ นี่เราเข้าใจว่าหมูกินพวกหยวกกินพวกนั้นผิดเลยมันกินปลาไหลไฟฟ้าเป็นอาหาร โอเค
กินหมูต้องกินสุกๆแบบนี้เด้อไม่งั้นมันสิเป็นโรคหูดับเด้
อ๋อคือพยาธิไฟฟ้าใช่ไหม
เนี่ย
พยาธิไฟฟ้าเพราะหมูมันกิน
ผมชอบที่สุดเลย
ปลาไหลไฟฟ้าเข้าไป
เนี่ยผมชอบที่สุดเลยคือใบกะเพราเนี่ย
ครับ
เหรอ
แล้วจะคุณครับผมจะกินหมู
กินแต่ใบอย่ากินก้านเลยนะครับ
อืม
เออขยับเข้าอีกอ๋อเออ
กิน3คนมันยังไม่ได้นะ
อืม
มันต้องกิน4คนนะไอ้มา4คนขาดคนหนึ่งอะทำไงครับ
มาดิ สี่คน สี่คนไง มาดิครับ
อันนี้ครับ
มาเลย
ทำขยับเข้านี่ปึ๊บนี่เห็นไหมมันจะได้ตรงนี้เฟรมจะไม่หลุด
อืม
เดี๋ยวมีการบอกคิวกันด้วย
เพราะผมเล็งไว้แล้วใช่เดี๋ยวบอกตำแหน่งด้วย
มา มาเลย
สวัสดีครับผมบุญเติมหน่อยที่นี่ซี่ที่อื่นครับ
อ่า
บุญเติมครับผม
โอ้โหเห็น
อะไร
นี่เดี๋ยวผมต้องนั่งจ้ำไปเลย
แล้วอาวุธใหม่อยู่ตรงนี้ อาวุธใหม่อาวุธใหม่
จับอาวุธผิด นั่นแหละได้แล้ว คุณกินอะไรกันเงี้ยโอ้ยนี่การกิน
เอางั้นเลย
อย่างนี้นะ
นี่จับงี้นี่
5 นิ้วนะ
นี่5 นิ้วเลยเนี่ยจับกะเพราเปาะปั๊บเนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
เนี่ยต้องสองนี้แล้ว
เข้าใกล้ใกล้ๆเลย
อย่างเงี้ย
โอ้
เติม หล่อไม่พอนี่ต้
ต้อง
องสุดด้วยนะ แจ๋วจริง
เราไม่ได้กินข้าวมากี่วันเนี่ย2 วันเลยโอ้โห
นอนเหรอ
2 ชั่วโมง
6 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงขนาดนี้ถ้า2 วันจะไม่กินทั้งโต๊ะเลยมั้ง
น่าจะแทะเหมือนปวกแล้วมั้ง
ไปเต็มที่
เอาเลยเอาเลย
ใช้ช้อนดีกว่าเห็นไหม
เลย
ว้าอร่อยว่ะ บอกแล้วทำเองแซ่บเองก็ผมนี่แหละ แต่คิดช่วยกันทำนะ
น้ำครับ น้ำนะ
น้ำ
ใช่
น้ำซุปใช่ไหม
น้ำเปล่า ใส่ซาวตบมุกให้ด้วย อย่าลืม
ไม่ใส่
เพราะว่ามุกมัน
แปลก
ใช่ หลายๆคลิปอาจจะดูเหมือนสวดลวดนะครับ ซึ่งสวดลวดจริงนะครับ
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงทำไมไม่จริงครับ
มันการแสดง
การแสดงนะ
มันเป็นสันดาน
ไอ้ ขยุมไข่ดาวทั้ง ลูกเมื่อกี้ก็
เนาะ
การแสดง
การแสดง
โอเค
ฝึกนานไหม
ไม่นานแป๊บเดียว ลองดูอ่ะลองดู
ลองดูนี่ที่อยู่เมื่อกี้ฮะ ลองดู ที่บุญเติมอยู่เมื่อกี้นะเดี๋ยวลองหนึ่งคำใหญ่ๆครับคำโอโอครับไข่ดาวที่ผ่านการ
ผัดเจอไรอะไรมาแล้ว
พาสเจอร์ไรซ์แล้วก็หยุม อีกทีหนึ่งของบุญเติมหลอยซี่ครับ ถ้าใส่น้ำปลาบ่ น้ำปลาอีกบ่
ไม่ใส่
ไม่มันเค็มวะ
อ๋อมือ
อ๋อโอเคเกลือนะใส่เกลือธรรมชาติ
เกลือธรรมชาติเขาเรียกไอโอดีนธรรมชาตินะ มือมันแผลบเลยมั้ย
สุดยอดเลยบุญเติม
แต่สะอาดด้วยอะไร
สะอาดนะ
อาบน้ำยัง
ยัง
แต่สะอาด โอเค
คนสะอาดจะไม่อาบน้ำไง
เข้าใจแล้ว
คนสกปรกจะอาบบ่อย
ดีแล้วเราเป็นคนสะอาด
มันก็ชดยังไม่รู้เนาะ
อาบทุกเดือน
อาบตัวมันก็อาบทุกเดือนอยู่แล้วล่ะคนอ่ะทุกวันทุกเดือนเนี้ย
นี่เราจะเห็นออยน้องออยเนี่ยบ่อยๆนะต่อไป
เดี๋ยวออยจะมา
เห็นตลอดถ้า
ออยจะอยู่ในแก๊งเรานี่แหละ
เห็นแก๊งหลอยซี่เดินทางไปที่ไหน
มันอยู่ตั้งนานแล้วแหละ
ออยตลอด
แต่ไม่ค่อยตอนนี้ไม่ค่อยออกตัว
ทำไมอ่ะ
อยู่เบื้องหลัง
อ๋อคดีเยอะ
นอน
โอ้โหโถ
เราหรือเปล่าที่นอน
อะไร
ใครวะ
เฮ้ยบ้านไหนน่ะ
เฮียตำ
ฮันแน่ที่ร้องเพลงบักแตงโมใช่ไหม
อันนั้นฮันแนว
ว่าจะไม่เล่นแล้วขอบคุณมาก
อือหือ
มาครับกินข้าวแล้วบ่มาเด้อหากินเอาเด้อ
เดี๋ยวมา
บุญเติมยอมแพ้ครับพี่น้องครับ
เออหก เอ้ยนั่งต้มตำเราเลย ต้มเลย
มาเฮียมาปิดเกียร์ให้ผมหน่อยเร็ว
มา
เรียนเชิญเฮียครับ
เรียนเชิญเฮียหน่อยเป็นเกียรติ
เฮียนั่งครับ
หนึ่งคำ มีอาวุธใหม่น้องรักแฮะ
โอ้ใครตั้งกล้องนี่ต้องก้มขนาดนี้เลยเหรอ
น้องรักน้องรักเขาด้วย
มันต้องนั่งไง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นั่งลงอีกนั่งลงอีกเฮียโชว์ทรงผมใหม่หน่อย
โอ้ตั้งกล้องไหม
มา
ต้อง มันต้องนั่งขัดสมาธิขจ้ำไปเลย
อันนี้
ต้องจอบกิน สวัสดีจ้าน้องรักจ้า เราต้องจอบกินนะเนี่ย
อันนี้กะเพรา ครอบครัวมั้งเนี่ย
กะเพราโรงอาหารน่ะ
โอ้เหมือนข้าว เหมือนข้าวหมา
กะเพราโรงอาหาร ได้กันนะ
แซ่บครับพี่น้อง
เดี๋ยวชิมก่อน
แซ่บมีเขาเนี่ย แซ่บป่ะเนาะ
หิวข้าว
ไข่ดาว
ดาวฝีมือลุงต่ายเนี่ย
อร่อยอร่อย
ถ้าไข่ดาวเป็นด้วยเหรอ
ได้
มาพี่น้อง
ขอแทรกกลางระหว่างความรักพวกคุณนะ มันอร่อยจริง
ระวังแค้นนะ
เฮียเดี๋ยวยืมรถไปตัดผมให้ด้วย
จอบเนี่ยมุมพอดีเลยตรงเนี้ย นี่แหละ
โอ้ย
เหมือนขโมยข้าวกินอ่ะ
เฮียเด็กคือได้เปลี่ยนทรงผม
กันมาถาม
ปื้อ
เอ้าขอโทษ อยากลองแนวใหม่
อะไรวะ
อร่อยอร่อย คำสุดท้ายแล้ว
เบิ้ง
แซ่บปะ
โอ้แซ่บแห้งครับเบิ้งละแซ่บไปน้ำกันกับฝากกดติดตามช่องลุงต่ายน้าหรรมน้ำเด้อครับ ทั้ง YouTube และแฟนเพจครับ
แน่แล้ว
ฝากน้ำเด้อครับผมพี่น้อง
ทุกช่องทางนี่
อย่าบ่นนะ
ทุกช่องทางจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเฮียตั้มนะฮะคอยหนับหนุน
แน่นครับ
นะครับคนผู้ชายคนนี้แหละทำให้เกิด ช่องลุงต่ายน้าหรรมขึ้นมา
ทุกช่องคลอด
ทุกช่องทาง
อ๋อว่าพิษ
แซ่บบนของรัก
เอาคำยังไง
ทำไมปากกว้างจัง
กว้างมากเลย
คอลึกไหม
แต่ก่อนไม่กว้างงี้ใช่ไหม
บักกว้างจังเลยอ่ะเสมอ
เอา
กินข้าวป้อนดู มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวกันโอ้ยรถกันอะไรเนาะ
เขาอยากวัดหนึ่ง
อิ่ม
อิ่มแล้วบ่นี่น้ำเนี่ยแล้วมันแก้แค้น น้ำตักไปให้แล้วเทไปให้แล้ว
อร่อยอ่ะ
แซ่บอ่ะเอา เอาอีกจะข้ามกันเลยเอา
อย่าซนดิ
มันเป็นมุกครับมัน
มุกบ่อยนะ
มุกจริงมุกเลย ใครมาตั้ง location
เอา
ขอโทษนะครับ ครับผม อันนี้ช่องไหนก่อนขอบคุณ
ลุง ลุงต่ายน้าหรรมครับ
ขอบคุณอาหารมื้อนี้นะครับ
ครับผม
พอดีหิวเข่าวเลยครับ เบิ่งที่หลันได้ตั้งกล้องก็ได้
ตั้งกล้อง by เชฟบุญเติม
เชฟบุญเติม
เชฟบุญเติมเป็นคนตั้งกล้องให้ สไตล์เขา
ครับผมมื้อนี้ก็พ่อไปซ้ำนี้ก่อนเด้อครับ
ครับ ครับ
เอาปิดช่องที่ละ
เอามาปิดช่องมา ลุง
อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ
ครับผม
YouTube แฟนเพจลุงต่ายน้าหรรมและครอบครัวหลอยซี่ครับผมอีกหลายๆช่องเนาะ
แมน
ตามน้ำคา
ครอบครัวแก๊งหลอยสีทุกคนครับผม ฝากติดตาม
เนี่ยคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพก็กราบขออภัยและไปด่าเฮียตั้มคนเดียวครับ
ครับ เอา ไม่ใช่ อย่าด่าเด้อพี่น้องเด้อมากินให้เบิ่งแซ่บๆนัวๆน้ำกันมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม